สวัสดีนะครับ อยู่กับลุงชาติมีดีมาอวดนะครับในช่อง YouTube นะครับวันนี้ลุงชาติมีมาอวดเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับในอีกหนึ่งมิตินะครับ ส่วนมากจะเห็นลุงชาติเนี่ยอยู่กับภาคการเกษตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของลุงชาติมีดีมาอวดนะครับกับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เชิงนิเวศแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับ วันนี้ที่ลุงชาติอยากจะมาอวดนะครับ วันนี้ก็จะมีพี่นะครับที่ทำเรื่องของเพจนินจาท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวที่เราด้วย หลังจากที่พี่เขาฉีด วัคซีนเข็ม 2 เสร็จแล้วนะครับ ก็เดินทางมาอยู่กับลุงชาติเนี่ยเป็นเวลา 10 กว่าวันแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากจะอวดเลยว่ามาครั้งที่ 3 แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวพบกับพี่เขาได้เลยนะครับ กับพี่ จากเพจนินจาท่องเที่ยวนะครับ
สวัสดีครับ ผมเพจนินจาท่องเที่ยวนะครับ คือผมมายะลาเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่ง ครั้งนี้ก็ประทับใจเหมือนทุกครั้งที่มานะครับ ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นธรรมชาติมากเลยครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็จะเที่ยวแนวๆนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเนี่ยมันเป็นธรรมชาติด้านหลังนะครับ นะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ลองแวะมาสัมผัสได้นะครับ ตำบลหน้าถ้ำจังหวัดยะลานะครับ
แต่ลุงชาติบอกว่าหลังจากโควิด -19 ปลดล็อกแล้วนะครับ ถึงจะเข้ามาในชุมชนนะครับ ช่วงนี้จะเฮกันเข้ามานะครับ เพราะว่ามีมาตรการคุมเข้มกันอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ที่จะมาอวดนะครับกับพี่นินจาท่องเที่ยวนะครับ ว่าเรื่องของธรรมชาติแล้วก็สามารถจะติดตามพี่ได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็สามารถติดตามได้นะครับ ทางพิมพ์เข้าไปด้านบน Facebook หรือพิมพ์ทาง Google ก็ได้นะครับคำว่านินจาท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นเพจเล็กๆแนวแบ็คแพ็คนะครับ ก็ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่เดินทางคนเดียว ซึ่งบางคนอาจจะเดินทางขับรถไปมา การเดินทางคนเดียวที่โดยไม่มีรถเนี่ย มันต้องวางแผนระดับหนึ่งครับ ก็ถ้ามีอะไรก็ทักมายินดีให้คำแนะนำหรือว่าติชมได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพจนินจาท่องเที่ยวนะครับ
นะครับ ก็เดี๋ยว พี่ชาตินะครับ แล้วก็ลุงชาติมีดีมาอวดเนี่ยก็อยู่กับพี่นินจาท่องเที่ยวนะครับ ที่แหล่งท่องเที่ยวชุมชน แล้วก็อาจจะมีหลาย EP ตามมานะครับ ในเรื่องของเดี๋ยวจะพาพี่เขาไปเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้เอามาอวดกันนะครับ กับเพจ ลุงชาติมีดีมาอวดกับนินจาท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลหน้าถ้ำวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ